สงส์และความพิเศษของบุญทอดกฐิน การทอดกฐินถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัยมีความศรัทธาเลื่อมใส ว่าเป็นยอดของมหากุศล จะเป็นเหตุนำทางให้ผู้ที่ได้มีส่วนร่วมในการทอดกฐินนั้น ได้มหานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุดประมาณ บุญจากการทอดกฐินถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์มากเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นบุญที่ทำได้ยาก และมีข้อจำกัดหลายประการ อีกทั้งการทำบุญทอดกฐินจะมีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น การทอดกฐินเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดมากว่า สองพันห้าร้อย ปี นับตั้งแต่ครั้งที่พระพุทธองค์ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ มีต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ถือเป็นประเพณีที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ทุกยุคทุกสมัยมีความศรัทธาเลื่อมใส ว่าเป็นยอดของมหากุศล ด้วยเหตุนี้ การทำบุญทอดกฐินจึงเป็นงานบุญที่อยู่ในใจ และอยู่ในเส้นทางของชีวิตชาวไทยในหนึ่งปีที่จะพลาดไม่ได้ สำหรับในปีนี้เพื่อให้การทำบุญทอดกฐินของท่านพุทธศาสนิกชน ดำเนินอยู่บนรากฐานของความมีศรัทธาเต็มใจ และสุขใจที่ได้ทำบุญ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำบุญด้วยความเกรงใจเหมือนปีก่อนๆที่ผ่านมา เราควรทำบุญด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง การทำบุญทอดกฐินนั้น เป็นการทำบุญตามพุทธประสงค์ คือทำบุญอย่างผู้รู้ที่เข้าใจคุณค่าและความหมายของบุญที่กระทำ ดังนั้นจึงควรอย่างยิ่งที่เราจะได้ศึกษาความเป็นมาและความสำคัญของประเพณี รวมทั้งอานิสงส์ของการทอดกฐิน ดังมีเรื่องราวโดยย่อดังต่อไปนี้ ที่มาของประเพณีทอดกฐิน ในสมัยพุทธกาล ภิกษุชาวเมืองปาทายรัฐจำนวน สามสิบ รูป เดินทางมาเฝ้าพระศาสดาแต่ไม่ทันวันเข้าพรรษา จึงจำพรรษาณเมืองสาเกตในระหว่างทาง พอออกพรรษาฝนยังตกชุกอยู่ ภิกษุเหล่านั้นก็เดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดาด้วยความลำบาก ระยะนั้นมีฝนตกชุก หนทางที่เดินชุ่มไปด้วยน้ำเป็นโคลนเป็นตม ต้องบุกต้องลุยมาจนกระทั่งถึงกรุงสาวัตถี พระศาสดาตรัสถึงความเป็นอยู่และการเดินทางของพระสงฆ์เหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นจึงกราบทูลให้ทรงทราบ จากนั้นพระพุทธองค์ทรงมีพุทธานุญาต ให้มีการถวายผ้ากฐินแก่ภิกษุทั้งหลาย ผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส โดยกำหนดระยะเวลาคือ นับจากวันออกพรรษาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน กฐินจึงได้ชื่อว่าเป็นกาละทาน ทำได้ในช่วงเวลานี้เท่านั้น ความหมายคำว่ากฐินมีความหมายเกี่ยวเนื่องถึงสี่ประการคือ หนึ่ง เป็นชื่อของกรอบไม้ อันเป็นแม่แบบสำหรับทำจีวรที่อาจเรียกว่าสดึง เนื่องจากสมัยพุทธกาล การทำจีวรให้มีลักษณะตามกำหนดกระทำได้โดยยาก จึงต้องทำกรอบไม้สำเร็จรูปไว้ให้เป็นอุปกรณ์ในการทำผ้านุ่งผ้าห่ม ผ้าห่มซ้อนที่รวมเรียกว่าจีวรผืนใดผืนหนึ่งก็ได้ ผ้านุ่งพระเรียกสบง ผ้าห่มเรียกจีวร ผ้าห่มซ้อนเรียกสังฆาติ โดยพระสงฆ์จะช่วยกันทำโดยอาศัยแม่แบบนี้ เมื่อทำเสร็จและพ้นกำหนดการแล้วก็จะรื้อไม้แม่แบบเก็บไว้ใช้ในปีต่อๆไป การรื้อไม้แม่แบบเพื่อเก็บไว้ใช้ในโอกาสหน้านี้เรียกว่าเดาะหรือกฐินเดาะ สอง เป็นชื่อของผ้าที่ถวายแก่สงฆ์เพื่อทำจีวร ตามแบบหรือกรอบไม้นั้นและต้องถวายตามกำหนดเวลาหนึ่งเดือนดังกล่าว ซึ่งผ้านี้จะเป็นผ้าใหม่ผ้าเก่าฟอกสะอาดหรือผ้าบังสกุลผ้าที่เขาทิ้งแล้วก็ได้ ผู้ถวายจะเป็นคฤหัสถ์ หรือภิกษุสามเณรก็ได้ถวายแก่สงฆ์แล้วเป็นอันใช้ได้ สาม เป็นชื่อของบุญกิริยาคือ การทำบุญถวายผ้ากฐิน เพื่อให้สงฆ์ทำเป็นจีวร ซึ่งต้องเป็นพระสงฆ์ผู้จำพรรษาอยู่ในวัดใดวัดหนึ่งครบสามเดือน ทั้งนี้เพื่อสงเคราะห์ผู้ประพฤติชอบให้มีผ้านุ่งหรือผ้าใหม่ผลัดเปลี่ยนของเก่าที่จะขาดหรือชำรุด การทำบุญถวายผ้ากฐินหรือเรียกกันติดปากว่าทอดกฐิน ก็คือการทอดหรือวางผ้าลงไปแล้วกล่าวคำถวายในท่ามกลางสงฆ์ และต้องทำในเวลาที่กำหนดหนึ่งเดือนที่ว่า ถ้าทำก่อนหรือหลังไม่ถือว่าเป็นกฐิน สี่เป็นชื่อของสังฆกรรม คือกิจกรรมของสงฆ์ที่จะต้องมีการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบจากที่ประชุมสงฆ์ ในการมอบผ้ากฐินให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง พิธีทอดกฐิน ส่วนใหญ่มักจัดขึ้นในช่วงสายประมาณสิบโมงและมักต่อด้วยการถวายภัตตาหารเพล จากนั้นก็ทำพิธีทอดกฐินในเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา โดยธรรมเนียมปฏิบัติมักมีบริวารกฐินเพื่อถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ซึ่งไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายภายในวัด เป็นค่าน้ำค่าไฟตลอดทั้งปี รวมทั้งค่าก่อสร้าง เช่นเทปูนสร้างถนนเทปูนทำทางเดินไปอุโบสถ ไปศาลาอเนกประสงค์ไปศาลาสวดศพ ทั้งส่วนซ่อมแซมและต่อเติมเสริมใหม่เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณร และพุทธบริษัทได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ความพิเศษของกฐิน ในปีหนึ่งแต่ละวัดสามารถรับกฐินได้เพียงครั้งเดียว นอกจากนั้นแล้ว กฐินทานก็มีความพิเศษแตกต่างจากทานอย่างอื่นได้แก่ หนึ่ง ตัดประเภททาน คือต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเฉพาะเจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เหมือนการให้ทานอย่างอื่นไม่ได้ สอง จำกัดเวลา คือต้องถวายภายในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไป สาม จำกัดงาน คือพระภิกษุที่กรานกฐินต้องตัดเย็บย้อม และครองให้เสร็จภายในวันที่กรานกฐิน สี่ จำกัดไทยธรรม คือผ้าที่ถวาย ต้องถูกต้องตามลักษณะที่กำหนดไว้ ห้า จำกัดผู้รับ คือพระภิกษุผู้รับกฐิน ต้องเป็นผู้ที่จำพรรษาในวัดนั้นโดยไม่ขาดพรรษา และมีจำนวนไม่น้อยกว่าห้ารูป หก จำกัดคราว คือวัดวัดหนึ่งรับกฐินได้เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น เจ็ด เป็นพระบรมพุทธานุญาต การให้ทานอย่างอื่น ทายกทูลขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาต เช่นมหาอุบาสิกาวิสาขา ทูลขออนุญาตถวายผ้าอาบน้ำฝน แต่ผ้ากฐินนี้ พระองค์ทรงอนุญาตเอง นับเป็นพระพุทธประสงค์โดยตรง อานิสงส์ของการทอดกฐิน ลูกเอ๋ย บุญที่เราทำชาตินี้ชาติหน้าจะเริ่มส่งผล แต่เป็นประธานถวายผ้ากฐินชาตินี้ สองถึงสาม วัด จะมีฐานะดีตั้งแต่ในชาตินี้เลยนะ ถ้าทอดแล้วถึงสองสามครั้ง ความเป็นอยู่จะคล่องตัวขึ้น ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยก็ตามเป็นคนโชคดีมากขึ้นหาลาภสักการะคล่องตัว นี่ยังเป็นเศษของความดี อานิสงส์ของการทอดกฐินสามารถจะบันดาลให้คนปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็สำเร็จผล อานิสงส์กฐินนี้ หลวงปู่ปานแห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเคยเทศตามพระบาลี ฉะนั้นการทำบุญจะเป็นเงินก็ตาม จะเป็นของก็ตาม ถือว่าทุกอย่างเป็นอานิสงส์กฐิน พระสูตรตามที่ท่านกล่าวไว้ในพระบาลี บุคคลใดตั้งใจทอดกฐินแล้วในชีวิตหนึ่ง ในฐานะที่เป็นเจ้าภาพกฐินก็ดี หรือเป็นบริวารกฐินก็ดี แต่ถ้าเป็นกฐินสามัคคี หมายความว่าจะทำบุญมาก มีอานิสงส์เสมอกัน แต่ทว่าปริมาณอาจจะแตกต่างกัน บุคคลใดเคยตั้งใจทอดกฐินไว้ในพระพุทธศาสนา แม้ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าตายจากความเป็นคนยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด ท่านผู้นั้นจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้า ถ้าหมดอายุไขของเทวดาหรือนางฟ้า เมื่อจุติหรือตายแล้ว เมื่อบุญหย่อนลงมาก็จะลงมาเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิดีแล้ว บุญหย่อนลงมาก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ หลังจากนั้นจะเป็นมหาเศรษฐี คำว่ามหาเศรษฐีนี่ หมายถึงการมีทรัพย์สินเงินทองตั้งแต่ แปดสิบ โกดขึ้นไป หรือมากกว่า แปดร้อย ล้านขึ้นไป เขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าตั้งแต่ สี่สิบ โกดขึ้นไป หรือมีทรัพย์ตั้งแต่ สี่ร้อย ล้านขึ้นไป เขาเรียกอนุเศรษฐี เมื่อเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ต่อมาจะไปเกิดเป็นอนุเศรษฐี หลังจากนั้นก็จะเป็นคฤหบดี ก็รวมความว่าการตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่ง นอกจากจะเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแล้ว บุคคลที่ตั้งใจทอดกฐินครั้งหนึ่งในชีวิต จะปรารถนาพระโพธิญาณก็ย่อมได้ นั่นหมายความว่า จะปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะปรารถนาเป็นอัคร